ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุหญิงจมน้ำหายไป บริเวณอ่างเก็บน้ำโค้งแก้มลิง เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี หลังรับแจ้งจึงได้ประสานอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ โดยเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การได้จัดกำลังชุดประดาน้ำลงงมค้นหาบริเวณอ่างเก็บน้ำและเดินตรวจสอบบริเวณพื้นที่โดยรอบ แต่ก็ต้องตกตะลึงบริเวณริมทางรถไฟห่างจากอ่างเก็บน้ำประมาณ หนึ่งร้อย เมตร พบศพปริศนาที่ไม่ทราบว่าเป็นชายหรือหญิง และเป็นใครมาจากไหน นอนเสียชีวิตอยู่ภายในแอ่งน้ำที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมสภาพศพสวมเสื้อยืดและนุ่งผ้าสรง แต่ร่างกายเน่าเปื่อยเหลือแต่กระดูก คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบห้า วันจากการตรวจสอบไม่พบเอกสารที่ระบุว่าเป็นใครมาจากไหน สอบถามชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ก็ไม่มีใครทราบว่าศพของผู้เสียชีวิตรายดังกล่าวเป็นใคร ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี จึงให้ทางเจ้าหน้าที่เก็บศพดังกล่าวส่งไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวช เพื่อตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล และหาสาเหตุของการเสียชีวิตว่ามาจากสาเหตุใด ใช่การฆาตกรรมหรือไม่ต่อไป ส่วนการค้นหาร่างของหญิงที่คาดว่าจะจมน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำแก้มลิง เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาประมาณ ยี่สิบ นาที จึงพบศพของหญิงรายดังกล่าว จมอยู่ก้นบ่อ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางเดือนแจ้งจิต อายุ สี่สิบห้า ปี โดยลูกชายของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ก่อนเกิดเหตุแม่และแฟนใหม่ของแม่ ได้มาจับหอยกันที่บริเวณอ่างเก็บน้ำดังกล่าวตั้งแต่ช่วงสาย กระทั่งช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ตนได้รับแจ้งจากแฟนใหม่ของแม่ว่าแม่หายตัวไปบริเวณอ่างเก็บน้ำ จึงรีบมาดูและพบเพียงกระป๋องที่บรรจุหอยจำนวนมากลอยอยู่กลางอ่างเก็บน้ำ แต่ไม่พบตัวแม่ จึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทั่งอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การมาลงมุมค้นหาและพบศพของแม่ดังกล่าว ขณะเดียวกันอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การที่เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าในตอนแรกได้รับแจ้งเหตุ หญิงจมน้ำหายไปบริเวณอ่างเก็บน้ำแก้มลิง จึงรีบมาตรวจสอบแต่เนื่องจากช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นจุดที่หญิงคนดังกล่าวจมน้ำหายไปอย่างแน่ชัด อาสาสมัครจึงกระจายกำลังกันออกค้นหาบริเวณโดยรอบกระทั่งไปพบศพปริศนาดังกล่าวอยู่บริเวณริมทางรถไฟ ซึ่งถือเป็นเรื่องน่าแปลกเป็นอย่างมากตั้งแต่ทำงานอาสาสมัครมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ถือเป็นการมาตรวจสอบเคสเดียว แต่กลับพบศพของผู้เสียชีวิตรายอื่นที่ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันเช่นนี้